แฮชแบ็กยอดนิยมราคาประหยัดผ่อนสบายสบายคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้มดจะพามาพบกับแฮชแบ็กยอดนิยมนะคะ ที่ยอดฮิตตลอดกาลเลยสำหรับ HONDA JAZZ นะคะ หนึ่งจุดห้า S โมเดลปี สองพันหก คันนี้นะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆมดนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ บางคนจะบอกว่าอุ้ยคุณมดปี ศูนย์หก แล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังจัดได้นะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับคันนี้นะคะ ดาวไม่เยอะผ่อนสบายแน่นอนเลยนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวในส่วนของตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับด้านหน้านะกระจังหน้าของ HONDA JAZZ ตัวนี้จะเป็นปี ศูนย์หก นะคะ ปี ศูนย์หก นะ ก็มาพร้อมเป็นล้อแม็กให้อยู่นะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ แต่ก็มีล้อแม็กให้นะชมกันมาเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของภายในมาน้องวิสเรามาฝั่งนี้กันดีกว่านะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกไม่มีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นตัว S ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็ไม่มีนะคะ เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่ายังไงอะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว S เนี่ยล้อแม็กไม่ใช่จะใช่นะน้องบีทเป็นกระทะใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเนี่ยก็ได้ทำการเปลี่ยนมาแล้ว และที่สำคัญภายในก็ไม่ใช่เบาะหนังแหละ แต่ลูกค้าก็ได้ทำการหุ้มเบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังนะข้างในนะก็คือดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับคันนี้นะ รถโมเดลปี ศูนย์หก ศูนย์หก กี่ปี สิบห้า สิบห้า ปีจำไม่ผิด ไมล์อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหนึ่ง กิโล ตีแล้วเฉลี่ยปีละไม่ถึง สองหมื่น ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แปดสิบแปด แรงม้านะสำหรับ HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า S โมเดลปี ศูนย์หก คันนี้นะคะ สภาพรวมๆรถ สิบห้า ปีถือว่ายังโอเคอยู่เลยนะน้องวีสเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หน้าจอลูกค้าได้เปลี่ยนเป็นหน้าจอเป็นแบบระบบสัมผัสมาให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็จะบุด้วยด้วยตัวนี้เนาะ ก็คือรับกันกับตัวเบาะนะคะ ที่ลูกค้าไปหุ้มมานะ อ่า ก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ ตัวนี้ ไม่เก็บขี้ฝุ่นเนาะเขาเรียกเขาเป็นเบาะหนัง ก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสียเขาเรียกว่าข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างเหมือนกับถ้าสมมติเบาะผ้ามันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาจอดตากแดดนานๆมันไม่ร้อนนะคะเวลาขึ้นไปนั่งนะอันนี้ก็จะเป็นห้าประตูอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันนะคะ เบาะอย่างที่เราบอกนะคะเบาะก็คือห้าประตูเนี่ยมันสามารถพับเก็บได้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไม่ได้นั่งเนาะเราก็พับเก็บแล้วก็บรรทุกของได้นะคะในส่วนของแฮชแบ็กด้านหลังนะอ่าก็จะมีร่องรอยบ้างแหละตามการใช้งานนะคะเพราะว่ารถอายุสิบห้าปีแล้วนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงแล้วราคาก็ประหยัดนะก็ถือว่า เอาง่ายดีกว่าเราขับมอเตอร์ไซค์เนาะถ้าพูดถึงนะคะอ่าเดี๋ยวเราดูกันมาเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดู โหยังมีคู่มืออยู่นะเนี่ย <laughs> รถสิบห้าปีนะเนี่ย เก็บไว้ดีมากเลยอ่ะ โหมีครบทุกอย่างเลยนะการเข้ารับบริการนะที่ศูนย์ Honda นะ ใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะแสดงว่ารถคันนี้ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดหรือเปล่า ดูดิเห็นไหมอ่าน้องบีซูมารถปีสี่เก้านะ แทบจะหายากแล้วนะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันจะเหลือ อยู่อุปกรณ์ทุกอย่าง <laughs> คู่มือการใช้งานแต่เริ่มต้นเลยนะโหมันหายากนะรถสิบห้าปีเนี่ยไม่ค่อยมีหรอกว่าส่วนมากจะหายไปหมดแล้วนะอ่าที่เขาเข้ารับบริการนะอ่าเขาก็จะมีบอกนะคะเป็นเป็นตัวอ่าเข้าศูนย์นะนะบอกได้เลยว่า คุ้มค่าและน่าใช้กับราคาที่สุดคุ้มเดี๋ยวเราจะมาแจ้งราคากันเดี๋ยวก่อนนั้นเดี๋ยวมดจะไปสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังก่อนนะคะอ่าน้องวิทย์ไปด้านหน้าเลยนะ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้งานที่ไม่ต้องการเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องการผ่อนแพงนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือต้องการซื้อสดเลยก็ได้เช่นกันนะคะสำหรับซื้อสดก็ไม่ต้อง มีภาระผ่อนกัน เยอะเนาะสำหรับรถโมเดลปีศูนย์หกแต่ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังจัดไฟแนนซ์ได้นะสำหรับคันนี้นะคะใช้เงินดาวน์อยู่ที่ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องรวมๆอ่ะเนาะในในในส่วนของ Honda นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แปดสิบแปด แรงม้าคันนี้นะคะก็จะเป็นห้องเครื่อง รวมๆนะคะสำหรับคันนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวเรามาทราบราคากันนะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรพรุ่งนี้นะก็เข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์แล้วนะคะจะหยุดยาวสามวันนะคะก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะแต่นะเราก็ยังเปิดทำการอยู่นะทำการหมายถึงโทรสอบถามได้ตลอดเวลานะคะโทรสอบถามโทรคุยกันได้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็มาทำสัญญากันหลังจากเปิดสงกรานต์มานะคะสำหรับ HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า เอส โมเดลปี สองพันหก เกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแส แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่ทราบว่าตัวเองมีเครดิตที่ดีนะคะ มา มาเลยนะคะ เดินมาหานะคะ หรือโทรมาสอบถามนะคะ ว่าคุณมดสรุปมันต้องดาวเท่าไหร่รถคันนี้ ถ้าเครดิตดีนะคะ ใช้เงินดาวที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ่อนเพียง สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท หกสิบ เดือนนะคะ อันนี้คือ ราคาผ่อนที่ยังไม่ได้รวมประกันชีวิตนะคะ ส่วนประกันชีวิตก็คือขึ้นอยู่กับอายุของลูกค้าเป็นหลักนะคะสำหรับคันนี้นะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เงินดาวผ่อน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะทำสัญญาทั้งหมดได้ หกสิบ เดือนนะสำหรับโมเดลปี ศูนย์หก คันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ ผ่อนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช้เงินดาวน้อย ซึ่งจริงๆแล้วรถโมเดลปีขนาดนี้ต้องใช้เงินดาวอยู่ประมาณ ห้าหมื่น หกหมื่น เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถปีที่ที่ต่ำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไฟแนนซ์เขาก็ไม่จัดให้เยอะ แต่สำหรับคันนี้เรามาขายในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นราคาที่น่ารักนะคะ ก็เลยได้ดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาท หกสิบ เดือนเท่านั้นเองนะคะ หรือลูกค้าจะบอกว่าไม่อยากเป็นหนี้คุณมด เพราะว่า เหมือนกับว่าไม่อยากเสียดอกซื้อสดได้เลยนะคะ ในราคานี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท บอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยสำหรับเจ้า HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า S โมเดลปี ศูนย์หก คันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ขอฝาก HONDA JAZZ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับราคาเบาๆ ดาวน้อยๆ ผ่อนสบายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ